One, two, three. Happy birthday ครูเอ Happy birthday ครูเอ Happy birthday Happy birthday Happy birthday ครูเอ Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday. ครูเอครับ ปีนี้ขอให้ครูเอมีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องผมไปเรียนกับครูนะฮะ ดีครับผม ขอให้ครูเอมีความสุขมากๆอายุยืนๆนะครับแล้วก็ถ้าครูเอมีปัญหาเฉพาะหน้าปรึกษามาริวนะครับผม นะครับก็ขอให้ครูเอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมีลูกศิษย์เยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ลูกศิษย์ครูเอน้องมาริวดังๆนะครับ ไอพี่ยังไม่ได้ชมตัวเองวะ อ่ะ Happy birthday to you.